สวัสดีครับผมเพชรเมจิกครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Superbike ครับผมวันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับรถควบคุมโดรนนะครับผมสมาคม ตอบโต้ภัยพิบัตินะครับผมนะว่าในรถคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมชื่อพี่อะไรครับ
อัศวินครับนายกสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติครับ
ชื่อ พี่อัศวินนะครับผมนะครับผม
ครับอัดครับ
พี่อัดนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นละกันนะครับพี่อัดนะครับผมในรถคันนี้ครับพี่มีอะไรบ้างครับเพราะว่าผมเห็นข้างนอกมันดูอลังการมากเลยพี่
รถคันนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการร่วมประเมินสถานการณ์แล้วก็บัญชาการเหตุการณ์ในกรณีภัยพิบัตินะครับ
ครับผม
นะฮะก็คือหน้าที่ของเราก็คือจะทำหน้าที่ในการประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์ให้กับบก.เหตุการณ์
ครับผม
นะครับแล้วก็ผู้ที่จะเข้าไป ร่วมในการกู้ภัยหรือเหตุภัยพิบัติต่างๆใน
อืมครับ
เหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นภารกิจการอย่างน้ำท่วมเนี่ยเราจะทำหน้าที่ในการนอกเหนือจากปฏิบัติการแล้วเนี่ยยังมีการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้านะครับซึ่งเร็วๆเนี้ยนะครับในภารกิจเนี่ยเราก็มีการประเมินตั้งแต่ต้นทางก็คือตั้งแต่โชคชัยลงมาด่านเกวียนลงมายังเขตพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับว่ามวลน้ำจะขึ้นมาในระดับไหนปริมาณเท่าไหร่
ครับผม ครับ
นะครับพื้นที่ไหนบ้างที่น้ำจะท่วม แล้วเราก็จะใช้โดรนนะครับโดรนที่เป็นโดรนขนาดใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งจะได้ด้านในรถเนี่ย
ครับผม
ก็จะมีโดรนกระจายเสียงซึ่งตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ในการทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการเตือนภัยนะครับเตือนภัยให้กับ ชาวบ้านในพื้นที่
ครับ
นะครับที่เราวิเคราะห์และพื้นที่เนี่ยท่วมแน่นอน เราก็จะมีการประสานกับผู้ใหญ่บ้านอบต.ตำบลหรือว่าจะเป็นนายอำเภอ
ครับผม
หรือว่านายกเทศมนตรีต่างๆเนี่ยนะครับให้มาประชาสัมพันธ์ผ่านระบบกระจายเสียงเคลื่อนที่
ครับ
อันนี้มันจะบินไปแล้วก็กระจายเสียงไป
ก็คือเราสามารถพูดอยู่ที่รถได้เลย
พูดอยู่ที่รถครับแล้วมันก็จะไปดังที่โด้รนฮะ
โอ ครับผม
อันนี้ก็จะทำให้เร็วๆนี้เราก็มีใช้ตลอดนะครับก็จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้รับทราบข้อมูลก่อนว่าโอเคน้ำจะเพิ่มขึ้นนะแล้วก็จะทำให้ ลดในเรื่องของความสูญเสียความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ครับผม
กับพี่น้องประชาชนได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราวิเคราะห์อย่างไรนะครับเป็นการวิเคราะห์อย่างไรว่าเฮ้ย
ครับ
ตรงเนี้ยมันจะท่วมเปล่าแล้วมันท่วมไหมแล้วมันท่วมจริงไหมมันจะท่วมกี่เซน
ครับผม
วิเคราะห์ยังไงนะครับ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นตัววิเคราะห์เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้ทำแบบนี้บ้างเพราะว่าบางครั้งเท่าที่ก็ไม่ได้ว่าหน่วยงานภาครัฐนะครับเพราะว่าบางครั้งเข้าใจว่าเขตพื้นที่แต่ละตำบลแต่ละอำเภอเนี่ยมันอยู่นอกเขตกันสมมติตำบลนี้ก็เขตเท่านี้ตำบลนึงก็อีกเขตนึงนะครับมันก็เลยจะทำการวิเคราะห์แบบนี้ค่อนข้างลำบาก
ครับผม
วิธีการวิเคราะห์ของเรานะครับเราก็จะวิเคราะห์ผ่านระบบ แอปพลิเคชันนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนความสูงเท่าไหร่อ่ะสมมติหมู่บ้านดานกระตาความสูงที่ นะครับ175 เมตรจากระดับน้ำทะเล
ก็คือจะบอกอยู่ตรงนี้นะครับ
175 เมตรจากระดับน้ำทะเลถ้าสมมุติว่าหมู่บ้านยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยที่ท่วมหนักตอนนี้นะครับเราจะเอาที่หมู่บ้านโนนไม้แดงนะครับโนนไม้แดงเหนือนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ อันนี้175ไม่ท่วมนะหมู่บ้านโนนไม้แดงตอนนี้เนี่ยที่ผมจิ้มเข้าไปเท่าไหร่ฮะ173
ผม 173
เพราะฉะนั้น173ตอนนี้ท่วมอยู่ที่ 1 เมตร 80 เซนถึง 1 เมตรนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้า173ท่วม 80 เซนถึง 1 เมตรในพื้นที่ที่ใกล้ลำมูลแสดงว่า172ท่วมไหมท่วม
ท่วมครับ
ท่วมไหมฮะ176ท่วมไหมไม่ท่วม
ครับผม
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ต่ำกว่า173ท่วมถูกต้องนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็มาวิเคราะห์อีกว่า มวลน้ำเท่าไหร่ กินรัศมีความกว้างจากลำมูล ออกมากี่เมตรนะครับ กินรัศมีความกว้างจากลำมูลเนี่ยออกมากี่เมตรสมมติกินรัศมีความกว้างออกจากลำมูล100 เมตรฝั่งนี้100 เมตร100 เมตรความสูงเท่าไหร่
หนึ่ง
อันนี้คือการวิเคราะห์
ครับ
จากรูปแบบก่อนนะครับแล้วก็ไล่ลงมาว่าหมู่บ้านไหนบ้างจะท่วมมวลน้ำที่173 173หมายว่าความสูงที่ระดับน้ำทะเล173ท่วมอยู่80 เซนเพราะฉะนั้นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันถ้า172แสดงว่าต้องสูงกว่า80 เซนอย่างแน่นอนเราก็มาที่ภาพแห่งความเป็นจริง
ครับผม
นะครับนี่คือภาพถ่ายของจริงของเรานะครับเราก็จะถ่ายเอาภาพจริงๆว่า พื้นที่ไหน เป็นยังไงนะครับอันนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ หมู่บ้านตรงนี้
อันนี้คือเอาโดรนบินถ่ายนะครับพี่
ใช่ครับ อันนี้อยู่ใกล้เราเนี่ยด้านล่างด้านท้ายๆทางโน้นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เริ่มน้ำเข้าแล้วนะครับเห็นไหมว่านี่ลำมูลนะครับลำมูลน้ำจะกระจายออกมาอันนี้คือภาพจริงพอเราได้ความสูงแล้วเราก็มาดูภาพจริงภาพจริงเอาอะไรบินเราใช้
ครับผม
M300 RTK นะครับตัวนี้เป็น
ตัวนี้เท่าไหร่พี่ราคา
ตัวนี้ล้านนิดๆครับล้านนิดๆครับ
ล้าน เลยใช่ไหมพี่เป็นของ DJI
DJI ครับ
M300
M300 RTK
RTK แบตตัวนี้ก้อนละเท่าไหร่ครับพี่
20,000 กว่าครับ
ก้อนละ20,000กว่า
ใช่
แต่คือเวลาบินขึ้นนี่ ระยะ นานเท่าไหร่พี่บินขึ้น
50 นาทีครับ
ประมาณ50 นาทีใช่ไหมต่อแบต2ก้อนที่ใส่เข้าไป
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเท่ากับว่าครั้งหนึ่งบินก็แบตก็40,000 แล้วนะครับผม
ครับ ครับ ใช่แบตชุดหนึ่ง ก็ 40,000 กว่าเกือบ 50,000
อืมครับผม
ครับ แต่ยังไงก็ตามไอ้พวกนี้มันจะเรื่องเทคโนโลยีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราทำงานง่าย
ตอนนี้ก็ ครับ
แต่ประสบการณ์ของนักบินก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมานำมาวิเคราะห์ ผลนำมาวิเคราะห์ถึงเรื่องการบินว่าพื้นที่นี้บินยังไงพื้นที่เราจะบินทำหน้าที่อะไรบินในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็มาต้องมาวิเคราะห์ถึงเรื่องของแสง ความละเอียดของภาพอะไรเงี้ยแล้วก็แสงว่าเราต้องการแสง เราต้องการภาพเป็นภาพอะไรนะครับ แขนเรียบร้อยนะแขนโอเคนะ
นี่ฮะโดรนขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ทางมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับผม อันนี้บินไกลสุดประมาณกี่กิโลครับพี่
นี่ถ้าเป็น IR ครับก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ
อ๋อ IR นี่คืออะไรครับพี่
กล้อง thermal camera ครับ
มันเอาไว้ทำไมอะตรงนี้
ก็มันจะไม่ได้เป็นการมองเห็นครับมันจะแยกภาพก็คือจากอุณหภูมิเพราะฉะนั้น
อ๋อ
สิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือ มันไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่า ภาพจากภาพเพราะฉะนั้นกลางวันหรือกลางคืนก็เห็นอย่างนี้หมดเลย มืดสนิทเราก็เห็นแบบนี้นะครับ
IR นี่คืออินฟราเรด
อินฟราเรด
อินฟราเรดใช่ไหมครับผม
จับอุณหภูมิครับวัดอุณหภูมิได้
ก็คือเราจะรู้ว่าตรงไหนอุณหภูมิร้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ตรงนี้ใช้ประโยชน์ยังไงบ้างครับพี่
ประเมินสถานการณ์ครับจับหมีล่าสุดที่เราไปหาหมี
หาที่ออกข่าวใช่ไหมพี่ก็คือพี่ก็ไปหามา
ใช่ เราเป็นคนหา เราเป็นคนหลักที่ในการวิเคราะห์ในการหาให้เจ้าหน้าที่หามาประมาณสัก6 วันนะครับแล้วก็
ครับผม
เราก็เข้าไปช่วยก็ใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งวันในการที่สนับสนุนเจ้าที่จนสำเร็จ
อืมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพสดๆนะครับผมจากบนโดรนนะครับ
แต่แบตมันไม่เยอะอันนี้เดี๋ยวอาจจะ ตรงนี้เราจะซูมเห็นป้ายทะเบียนได้เลย
อันนี้อยู่ระดับสูงเท่าไหร่ครับพี่
150 กว่าเมตรครับ
50 กว่าเมตรนะครับผม อ๋อมันบอกกับ ไอ้ละติจูดลองติจูดอะไรหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะลองซูมป้ายทะเบียนให้ดูนะครับ เนี่ยสามารถซูมแบบเห็นป้ายทะเบียนรถที่ขับผ่านได้เลยนะครับผม อันนี้คืออินฟราเรดใช่ไหม IR
ครับ สีดำคือน้ำครับ
สีดำคือน้ำนะครับผม
จะแยกออกได้ว่า ตรงไหนน้ำท่วมบ้าง
อ๋ออันนี้คือแบบสำรวจว่าจุดไหนที่น้ำท่วมนะครับ
ใช่
อันนี้อย่างสมมติแบบผู้ร้ายหลบซ่อนในป่าอะไรเงี้ยคือแบบ
ก็เห็นครับ
มันจะเห็นแบบเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ถ้าก็เป็นกลางคืนจะเห็นชัดกว่า
อ๋อนี่นะครับผม ก็คือคล้ายๆแบบกล้องจับอุณหภูมิเลยใช่ไหมว่าตรงไหนมีความร้อนอะไรอย่างนี้เนาะครับ
ใช่ครับ อันนี้จะรู้ได้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ตรงที่เป็นสีแดงคือ59 องศา
อ๋อเตือนความร้อนใช่ไหม โอเคครับผม
Landing ครับ อันนี้จะเป็นเสาอากาศครับ
สมมติเราไปประจำการนั่นคือเอาเสาขึ้นได้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่เผื่อบางทีมันพื้นที่มันเนี่ยมันก็จะใช้ลมดันขึ้นไปครับ
อ๋อคือต่อสายลมใช่ไหมครับ
ใช่ เตรียมเลยพ่อ
ก็คือตรงนี้เราก็จะเอาเสาวิทยุผูกไว้ใช่ไหมครับพี่ตรงปลาย
ใช่ครับเสาวิทยุหรือเสาควบคุมโดรนก็ได้
ใช้ลมนะครับผมในการดันเสาขึ้นไปนะครับมันก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพี่ความสูงเท่าไหร่ครับตรงนี้
ใช่ 7 เมตรครับ
7 เมตรนะครับผม อุปกรณ์เยอะมากๆครับผม แล้วที่หมวกนี่มีอะไรไหมหูฟังนี่คืออะไรครับที่หมวก
อ๋ออันนี้เป็น headphone ครับ
headphone นะคือแบบ
headphone คือเราต้องคุยกัน คือบางทีในพื้นที่ที่มันเสียงดังหรือบนอากาศยานหรือบนเฮลิคอปเตอร์หรือว่าบนพื้นที่ที่อยู่บนเรือเราต้องสตาร์ทเรือหรืออะไรเงี้ยเสียงมันจะดังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วต้องตะโกนก็คือเราคุยผ่าน
อืม
headphone
อย่างนี้แพงไหมครับพี่
ได้ประมาณ3-4
ประมาณ
หมื่นกว่าบาท
40,000 กว่าบาท
ใช่
ทั้งหมวกไหมพี่หรือว่าเฉพาะหูฟัง
หูฟังอย่างเดียวครับ
หูฟังอย่างเดียวโอ้ อันนี้คือเสาก็จะดันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสูง7 เมตรนะครับตรงนี้
ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเราเน้นในเรื่องของการประเมินแล้วก็การวิเคราะห์สถานการณ์การวิเคราะห์พื้นที่เพื่อที่จะให้การทำงานของเจ้าที่ได้ถูกต้องแม่นยำนะครับ
ประมาณนี้นะครับ
โดรนเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ มันใช้วิเคราะห์ทั้งภาพความสูงเร็วๆเนี่ยมันจะมีโดรนตัวนี้แหละที่เรากำลัง เตรียมนำเอากล้อง LiDAR scan นะครับเขาเรียกว่า
ครับผม
LiDAR scan ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เทคโนโลยีใหม่ของโลกนะฮะที่จะเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์พื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งจะแม่นยำกว่าดาวเทียมนะครับแม่นยำกว่าการใช้ดาวเทียมเยอะมากนะครับเพราะว่าเขาอยู่ต่ำแล้วก็พอสแกนเราจะเห็นความสูงของ
ครับ
พื้นผิวณปัจจุบันนั้นเลยนะครับว่า
อืม
อันนี้สูงเท่าไหร่น้ำจะไหลไปทิศทางไหนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยี
ครับผม
LiDAR scan นะครับ
แล้วถ้าแบบผู้ชมมาพี่อยากติดตามการทำงานของทีมสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ไหนฮะ
ที่เพจสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติได้ครับ
สมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินะครับผมโอเคเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมยังไงขอบคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจที่ใต้คลิปด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that.